วันนี้ก็อยากขอย้อนพูดถึงหัวใจแห่งการเจริญสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา เมื่อฟังแล้วก็จำกันไว้ด้วย ตามธรรมดาพระพุทธเจ้าท่านพูดไม่ซ้ำ เมื่อตามแนวพระพุทธเจ้ามีคำอยู่ว่าอาคาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกไม่ใช่ไปยกยอปอปั้นให้ใครได้ฌานสมาบัติ มีการปฏิบัติจะให้ได้ดีในเขตของพระพุทธศาสนา เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ต้องปฏิบัติตามกระแสพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามและแนะนำว่าไม่สมควร สิ่งนั้นเราต้องเว้นเด็ดขาด เอาสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทรงสนับสนุน สิ่งนั้นต้องทำด้วยชีวิตจะพยายามทำด้วยจิตใจที่แท้จริง นี่การเจริญและจะปฏิบัติความดีในพระพุทธศาสนาเพื่อมรรคผล ที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะมีความเข้าใจผิดกันอยู่มากว่าการปฏิบัติด้วยอาการเครียดเป็นของดี นี่เราก็ต้องหันไปดูพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระธรรมสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จัดว่าเป็นปฐมเทศนา ที่แสดงกับท่านปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้ามีท่านอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้น ในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณใหม่ๆ เวลานั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรตั้งใจมาเทศโปรดบรรดาบรรพุทธบริษัททั้งห้า มีหัวใจในการแสดงพระธรรมเทศนาเวลานั้นมีอยู่สามอย่างด้วยกัน คือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค สองกามสุขัลลิกานุโยค สามมัชฌิมาปฏิปทา นี่สามอย่าง เพราะว่าเวลานั้นเป็นเวลาเชื่อมระหว่างพุทธศาสนากับศาสนาพราหมณ์ เดิมทีพราหมณ์ชอบปฏิบัติตัวในด้านอัตตกิลมถานุโยค มีการทรมานตัวบ้างนั่งไม่กินข้าวบ้างกินข้าวเวลาเดียวบ้างกินข้าวเฉพาะบ้านที่ก็ให้บ้านเดียวบ้าง กินข้าวแต่เพียงเล็กน้อยบ้างไม่ยอมนอนบ้าง มีการทรมานกายมีการอดข้าวบ้าง อย่างนี้เป็นต้น พราหมณ์เขาชอบทรมานตน วิธีนี้องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยที่ ออกแสวงหาพิเนศกรมใหม่ๆองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ลองเหมือนกัน เพราะว่าสมัยนั้นเขาถือว่าดีองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ ทำมาสิ้นเวลา6 ปีจนร่างกายสู้ผอมมากเดินโซนจะล้ม มือลูบร่างกายรู้สึกว่าหนังมันหลุด ขนมันหลุดมาตามมือแสดงว่าเลือดจะมีจะเลี้ยง มันก็ไม่สำเร็จผล ต่อมาองค์สมเด็จพระทศพลอาศัยที่มีบารมีแก่กล้าเต็มบริบูรณ์ จึงมีอารมณ์เกิดขึ้นทางใจว่าการบรรลุผลเห็นจะไม่ใช่เราในทางส่วนอัตตกิลมถานุโยคคือการทรมานตน องค์สมเด็จพระทศพลจึงได้ทรงฉันพระกยาหารมีกำลังดีแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงอนุญาตคาที่พระถวายแปลกกรรมปูลงข้างต้นโพ แล้วนั่งอันหลังพิงต้นโพหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทรงอธิษฐานใจว่าถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตนี้จะสิ้นไปเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ เป็นอันว่าวันนั้นเององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ นี่ในวันนั้นคือวันกลางเดือนแปด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ องค์สมเด็จพระชินสีห์ยังได้มีพระพุทธฎีกาว่าดูก่อนท่านทั้งหลาย ส่วนสุดสองอย่างเราปรารถนามรรคผลจงอย่าเข้าไปแตะต้อง คือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยคการปฏิบัติตน ด้วยความลำบากมีการเคร่งเครียดมีการทรมานกาย นี่ก็แสดงเห็นว่าเวลานี้เราก็นิยมกันมากสำหรับนักปฏิบัติที่ชอบผิดสาย คือชอบนั่งกันนานๆทรมานเป็นชั่วโมงชั่วโมงถือว่าเป็นการดีอันนี้ผิด เป็นอันว่าการทรมานกายในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาถือว่าผิดไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผลไม่เครียดเกินไป อันนี้ส่วนสุดเบื้องต่ำอีกอย่างหนึ่งก็คือกามสุขัลลิกานุโยค เวลาที่เรานั่งภาวนาไปก็นึกอยากจะถึงนั่นอยากจะถึงนี่อยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้ไอ้ตัวอยากมันเป็นตัณหาคือเป็นกิเลส แล้วทำไมเราจึงไปอยากกัน เนี่ยการสองอย่างนี้องค์สมเด็จพระทรงท่านบรมศาสดาทรง ให้ละเสียอย่าเข้าไปแตะต้อง ส่วนที่สมควรเป็นการบรรลุมรรคผลได้จริงๆก็คือมัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติตนพอดีพอควรนั่งมันเมื่อยก็นอน นอนไม่สบายก็ยืนยืนไม่ถนัดก็เดิน ให้ได้ทั้งอิริยาบถทั้งสี่เอาแต่พอดีพอควรไม่เกินพอดีเกินไปได้ทำจิตใจให้ตรงเฉพาะต่ออารมณ์ที่เราต้องการ นี่อย่างนี้ก็เรียกมัชฌิมาปฏิปทา ที่นักปฏิบัติจะต้องพยายาม ปฏิบัติให้ตรงสายจริงๆนี่เป็นกฎใหญ่ แล้วต่อไปแล้วก็หันเข้าไปดูในอุทุมพริกาสูตร หรือพรที่องค์สมเด็จพระที่พระ อะไรพระเทวทัตขอต่อพระพุทธเจ้า นี่ส่วนนี้เป็นอุปกิเลสหลายอย่างด้วยกันที่นักปฏิบัติในสมัยปัจจุบันมีความต้องการและมันก็จะไปได้อะไร จะมีความเห็นว่าการกินข้าวหนเดียวการไม่กินเนื้อสัตว์เลยเป็นของเป็นการบรรลุมรรคผล แล้วก็ดูองค์สมเด็จพระทศพลสมัยนั้นพระ เทวทัตขอพรต่อพระพุทธเจ้า ว่าพระที่อยู่ป่าจงอยู่ป่าอย่าเข้าบ้าน พระที่อยู่ในบ้านจงอย่าออกป่า นี่เพราะอย่างยิ่งพระทั้งหลายจงอย่าฉันเนื้อสัตว์เพราะเป็นการสนับสนุนชาวบ้านให้ทำบาปเมื่อชาวบ้านอยากจะทำบุญก็เนื้อสัตว์มาถวาย อันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่ยอมปฏิบัติตาม เพราะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอัตตกิลมถานุโยค เพราะว่าถ้าชาวบ้านเขากินเนื้อสัตว์พระไม่กินเนื้อสัตว์ ชาวบ้านก็เกิดความลำบากจะต้องทำอาหารเป็นสองประการ และอีกประการหนึ่งพระเองก็จะมีความลำบาก ด้วยอาหารเพราะชาวบ้านเขาไม่มีจะให้ ทีนี้การบริโภคอาหารองค์สมเด็จพระจอมไตรมีระเบียบอยู่แล้วจะเป็นอาหารประเภทไหนก็ตามถ้าเว้นไว้จากท่าที่พระวินัยบังคับอาหารที่เป็นโทษกับร่างกาย ก่อนที่จะฉันอาหารองค์สมเด็จพระจอมไตรให้พิจารณาเป็นอาหารีปฏิกูลสัญญา พิจารณาว่าอาหารนี่มันเป็นพื้นฐานมาจากความสกปรก พืชพันธุ์ธัญญาหารก็สกปรกเนื้อสัตว์ก็สกปรก นี่เรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายของเราก็สกปรก จะเอาอะไรมาสะอาด นี่ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีมีสภาพน่าเกลียดแต่ว่าเรากินไปเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้น เราจะไม่เมาชีวิตเราจะไม่เมาในร่างกายเราจะไม่ติดในรสอาหาร นี่ระเบียบนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารมีอยู่แล้ว นี่สำหรับในอุทุมบริกาสูตรองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสถึงอุปกิเลสหลายประการ รวมแล้ว40ประการด้วยกันกว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเจ้าจงอย่าคิดว่าบุคคลอื่นเขาโลภในอาหาร อย่าท่านลงตนว่าเป็นบุคคลดีเป็นคนกินน้อยบริโภคน้อยบุคคลนั้นกินมากบริโภคมากบุคคลนั้นเป็นผู้ไม่เลือกอาหาร อย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นอันว่าการปฏิบัติภายนอกที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาไม่ได้ทรงสรรเสริญไม่มีทางบรรลุมรรคผล นี่ทางที่จะบรรลุมรรคผลมันมีอยู่เฉพาะอยู่ที่ใจเท่านั้นทำตัวให้สบาย เราไปทางไหนเข้ากับสังคมนั้นเขาได้ถ้าว่าเราปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เหมือนกับสังคมนั้นก็จะเกิดการทะนงตัวเป็นกิเลสไป ว่าสมาคมนั้นสู้เราไม่ได้สมาคมนี้สู้เราไม่ได้สมาคมนั้นดีกว่าเราสมาคมนี้ดีกว่าเราเลวกว่าเรากลายเป็นมานะถือตัวถือตนไป นี่เป็นอารมณ์ของปกิเลส ใช้ไม่ได้ นี่ตัวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์เป็นจำนวนมากที่บรรลุมรรคผล องค์สมเด็จพระทศพลไม่เคยสั่งให้ระงับนั่นระงับนี่นอกจากอาการปกติ การฉันภัตตาหารให้เป็นไปตามระเบียบที่ชาวบ้านเขานำมาถวายเท่าที่มันมี เขามีมาแค่นี้เราไม่เลือกอย่างโน้นหรือว่ายังอัตภาพให้เป็นไปมีเขาให้มากก็กินมากให้น้อยก็กินน้อยจะให้มากกินมากเกินไปก็ไม่ได้การบริโภคอาหารให้เป็นไปตามมัตโภชเนมัตตนจันตัญญุตาการรู้จักประมาณกินอาหารไม่มากไม่มากไม่น้อยเกินไปเอาตามสมควร และไม่นั่งเพ่งโทษบุคคลอื่น นี่เป็นอารมณ์อันหนึ่งและเอียงนั้นอันหนึ่งต้องทำใจของเราจุดอยู่ในหยุดสงบหมายความว่าเราเพ่งเล็งจิตของเราแต่ผู้เดียว ตามพระบาลีว่าตนาโจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองไว้เสมอว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ยังไงให้เราปฏิบัติ ห้ามไว้แบบไหนไม่ให้เราทำนี่อันนี้ต้องปฏิบัติให้เคร่งครัดไม่ใช่จะไปนึกเอาตามอารมณ์ที่ชาวบ้านเขาทำกันไอ้ชาวบ้านเขาทำในชาวบ้านไม่ใช่พระพุทธเจ้า นี่ถ้าคนนั้นเขาดีจริงๆเขาก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้าที่เขาสร้างแบบแผนขึ้นมาหักล้างคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเป็นพุทธสาวกปฏิบัติตามไม่ได้ เพราะขืนปฏิบัติตามเราก็ไม่มีมรรคผลใดๆตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเพราะคล้ายๆคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเสียแล้ว นี้สำหรับอารมณ์ทางใจ อารมณ์ทางใจก็มีว่าอันดับแรกองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ให้พิจารณาแต่จิตของตัวเท่านั้นจริยาของบุคคลอื่นจะเป็นยังไงก็ช่าง ที่เรียกว่าขาตารูตถาคตา ตถาคตจะเป็นแต่เพียงผู้บอกอัตนาโจติตานังจงเตือนตนด้วยตนเอง เตือนไว้ว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้แบบไหนเราทำตามนั้น พระพุทธเจ้าห้ามแบบไหนเราเว้นตามนั้น นี่เป็นประการที่เราจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ไม่มีที่ปฏิบัติที่จิตเข้าถึงฌานหรือวิปัสสนาญาณขั้นดีจงจำไว้ว่าสมถะคือแปลอุบายเป็นเครื่องสงบใจ สมถะภาวนาไม่ใช่อุบายเป็นเครื่องเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นเปรตเห็นสวรรค์เห็นภาพต่างๆไม่ใช่อย่างนั้น ตามคำแปลดู สมถะแปลอุบายเป็นเครื่องสงบใจทำใจให้สงบจากอารมณ์ภายนอกยึดถืออารมณ์ภายเดียวที่เราตั้งใจไว้ อันดับแรกองค์สมเด็จพระจอมไตรให้ระงับความคิดที่จะไปนั่งเพ่งเล็งชาวบ้านว่าคนนั้นดีคนนี้เลว ดูใจเราเฉพาะตอนนั้นว่าใจของเรามันดีหรือว่าใจของเรามันเลวใช้สติสัมปชัญญะควบคุม รายการที่สองให้มีศีลบริสุทธิ์ รายการที่สามระงับนิวรณ์ห้าประการได้ทุกขณะ นิวรณ์ห้าคือระงับจากความปรารถนาในกามารมณ์คือรูปสวยเสียงเพราะรสอร่อยกลิ่นหอมสัมผัสที่เราต้องการ อารมณ์เกิดกลัวบริกามารมณ์อันนี้ต้องระงับได้ทันทีทันใดและก็เสมอ ข้อที่สองระงับจากความโกรธความพยาบาท ข้อที่สามระงับจากความง่วงเหงาเหาหานอน ข้อที่สี่อย่างวันนี้ได้ยินเสียงแว่วๆเข้ามาเราต้องไม่สนใจในเสียง อุทธัจจะกุกุจจะจิตไม่ฟุ้งซ่านไปตามเสียงและไม่รำคาญตามเสียงจับองค์ภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยให้ทรงอยู่ และข้อที่ห้าไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรง พรหมวิหารสี่คือมีเมตตาเป็นปกติคิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมดทั่วโลก ทำใจสบาย ประการที่สองกรุณาเรามีความสงสารจะสงเคราะห์คนและสัตว์ให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะทำได้ ข้อที่สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครพอยินดีเมื่อคนอื่นได้ดี ข้อที่สี่อุเบกขาวางเฉยไว้อย่างเสียงเขาเปิดขยายเสียงก็วันนี้นั่นเขาผูกคองกัน เราก็ต้องใช้เสียงไว้เราบรมเป็นเรื่องของเขางานการทำสมาธิจิตเป็นเรื่องของเรา นี่หลักใหญ่ในการเจริญพระกรรมฐานมีเท่านี้ หากว่าเราทรงอารมณ์ได้ตามนี้แล้วคือไม่ฝ่าฝืนคำสั่งตักเตือนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนก็เดี๋ยวมันก็ได้ฌานสมาบัติ เอาวันนี้เราลองสอบใจกัน วันนี้ดีมาก เพราะว่ามีเสียงอะไรเสียงเข้ามารบกวนไม่ดีไม่ใช่ของไม่ดี อันดับแรกเราว่าพยายามจับลมให้ใจเข้าออกพอลมให้ใจเข้าออกเลยระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออกจะนับก็ได้หายใจเข้าหายใจออกนับเป็นหนึ่งมาลองนับมันดูที่มันจะได้สักเท่าไหร่ นับเป็นแค่10 รอบคู่ถึง10 คู่แล้วก็ขึ้นต้นใหม่ ดูสู้เวลา30 นาทีนี้เราจะแพ้เสียงหรือว่าเราจะชนะเสียง ถ้าหูเราได้ยินเสียงจนถนัดรู้เขาร้องเพลงทุกอย่างแต่ว่าใจไม่รำคาญอันนี้ชื่อว่าจิตของเราเป็นปฐมฌาน ถ้าว่าเสียงเบาลงอารมณ์แช่มชื่นขาดคำภาวนาขาดไปอันนี้ชื่อว่าเป็นฌานที่สอง นี่ถ้าอารมณ์ของเราอารมณ์ให้ใจก็ออกรู้สึกว่าแผ่วเบาลงมามากอาการตึงเป่งร่างกายเหมือนเครียดหูได้ยินเสียงแว่วๆน้อยๆจิตทรงสมาธิได้ดีอันนี้เป็นฌานที่สาม ในขณะใดถ้าภาวนาไปพิจารณาไปบังเอิญหูไม่ได้ยินเสียงเลยคิดว่าเขาเลิกไปแล้วใจสบายโปร่งอันนี้เป็นฌานที่สี่ นี่เป็นเครื่องวัดสำหรับวันนี้ว่าการเจริญเราเจริญสมถะกันมาตั้งนานแล้วนี่มีผลเป็นประการใด แล้วต่อจากนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอก หมดเวลาลองซ้อมใจดูนะ ว่าสมาธิเราฝึกมันมีผลหรือไม่มีผลนี่มันดีมากเป็นการซ้อมไปในตัวเสร็จ